สวัสดีครับ เซล Jorn อีกแล้วครับผมฟอร์ดพระประแดงครับ แนะนำตัวรุ่น Stormtrak นะครับ ตัวนี้ กระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ ไฟ signal เหมือนเดิมนะครับ พร้อมไฟ Matrix LED นะครับ แล้วมีไฟเสริมเข้ามา 3 ดวงนี้คือไฟ AUX นะครับ เพื่อ เสริมหล่อความสปอร์ตของรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ ตัวนี้จะเป็น 210 แรงม้าแล้วนะครับ 500 นิวตันเมตรนะครับ นี่เลยมีกล้อง พร้อมเรดาร์นะครับผมครับ ดูด้านข้างกันนะครับ ไฟเทอร์โบแล้วนะครับเป็นเทอร์โบคู่ครับผมตัวนี้ก็คือลายล้อแม็กจะเป็น 20 นิ้วนะครับ ขอบตัวนี้ก็คือทำมาเฉพาะรุ่นเลยนะครับ ถ้าเห็นสีแดงนี่รู้เลยครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นของ Stormtrak กล้องรอบคันก็มีมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ อย่างตัว ที่มากับรถรุ่นนี้เลยก็คือ ขาจับ rack ตัวนี้ครับ สามารถกางออกมาเป็น rack หลังคาได้นะครับ เป็น rack วางของได้เลยนะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับ roll bar roll bar นี้สามารถปรับเลื่อนระยะได้สมมติว่าเราขนของที่ว่ามีสิ่งของที่ยาวยื่นออกมา เราก็สามารถปรับให้มันสั้นหรือว่ายาวได้นะครับ ตาม มีทั้งหมด4 step นะครับอย่างเงี้ย ปรับอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ด้านข้าง ด้านหลังก็ไฟท้ายเป็นแบบ LED หมดแล้วนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นขับ4นะครับผม ครับ มีล็อกกุญแจฝาท้ายให้ด้วยนะครับกล้องมองหลังให้นะครับ ในข้างก็มีเหมือนเดิมนะครับลายถอดนะ เป็น ด้านในครับผม นี่ครับ เบาะก็เป็นลายของ Stormtrak เลยนะครับ จอทัชสกรีน 12 นิ้ว ครับผม จอแสดงผลก็ 12 นิ้วนะครับผม ระบบความปลอดภัยจัด หนักจัดเต็มสำหรับรุ่นนี้ครับ เกียร์เป็น e-shifter นะครับผม พร้อมระบบถอยจอดได้นะครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ออกรถใช้เงินเพียง 100,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อเซล Jorn ได้เลยครับผม 0889473616 ครับผม